สวัสดีค่ะ วันนี้ Prin Family นะคะ พาน้องปินมาลงทะเบียนเรียนขึ้นป.1 แล้ว โอ้มาดูโบสถ์ของโรงเรียนนะคะ
นี่
น่ารักจัง
น้องหนู
น้องหนู
นั่นแหละเลินกินใหญ่เลย
vocabulary vocabulary หนู
Rat.
Mouse or rat?
Mouse.
Mouse.
What is it?
คำถูกคำผิดในภาษาไทยไหนน้องปินลองอ่านนะให้ฟังหน่อยได้ไหมคะมีคำว่าอะไรบ้างอ่านได้มั้งยังคำไหนอ่านจะได้
คุกกี้
คุกกี้ใช่ค่ะ มีคำไหนอีก
ลำไย
ลำไย
นี่ไม่ใช่ลำไยนะลำไย
ดูคำถูกใช่ สระอายไม้อะไรคะ ไม้มลาย
ไม่ใช่สไอไม้ม้วน
ใช่
เค้ก
เค้ก
เต้าหู้ใช่ไหมเนี่ย
โควต้า
หัวตา
เขาใช้กับการเรียน ถ้าน้องปินจบมัธยมศึกษาปีที่6 ม.6 ก็บางทีเขาก็จะมีโควต้าไปเรียนมหาวิทยาลัยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปเวสเกตกันเลยนะคะน้องปินไปกันเลยก็เรามาแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป๊าป๊า
สวัสดีค่ะเตี๋ยวเรือแสนอร่อย
It's good. Delicious, right?
ทำไมชุดเด็กมีสองอันนะ
เดี๋ยวลุกมันตกเพื่อนไหน อันนี้เปิดฝาเลยนะคะ
ครับ ว้าว
มีอะไรบ้าง ของป๊าป๊าชุดป๊าป๊ามีชุดใหญ่มากเลยอะ ชุดใหญ่มาก
พร้อมจะลุยไข่ลวกแล้ว ฮ่าฮ่าโก้ หวานเจี๊ยบ